ครับวันนี้เราจะมาดู booster GSM RF ขึ้นเก้าร้อย จริงๆก็ใช้ได้ทุกคลื่น ตัวนี้ เสียบไฟเข้าเมื่อกี้ เครื่องไม่ติด ทรานซิสเตอร์เสีย ตัวเล็กนิดเดียว เมื่อกี้เราก็ได้ เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนตัวใหญ่ขึ้น ประมาณหนึ่งแอมป์ ตัวนี้ก็ได้ต่อ เส้นลวดให้ระบายความร้อน สัญญาณจะมาจาก โทรศัพท์ก็มาจะเข้าทางนี้ ตัวนี้จะเป็นเสาภายนอก outdoor ภายนอก ยิงจากเสาสัญญาณโทรศัพท์เข้ามา ต่อกับเสาอากาศ ยากิก็ได้ ยิงไปหาเสา จี เอส เอ็ม ดี แท็ก หรือว่า True Move คราวนี้จะจะเป็นเสาภายใน เสาสั้นๆ ต่อเข้าไป ตัวนี้จะเป็นเสาภายใน เดี๋ยวเราเสียบไฟให้ดูนะ ตัวนี้ใช้ไฟแค่เก้าโวลต์ ดี ซี เก้าโวลต์
เนื่องจากมาตรา หก
แต่ที่เราเสียบเข้าไปนี่ ดี ซี สองโวลต์
สี่ ห้า แต่ตอนนี้เหลือเพียงเริ่ม ตกลงนี่สงกรานต์ได้หมดได้
โอเคนะครับ